สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Life
แฮกเกอร์
Girl
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
นาวีสวิมมิ่งครับผม
เย้มาทำอะไร
อ้าว พี่นี่แหละพาเรามาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่อะไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาที่ต่างประเทศวิ่งบนน้ำอ่ะงงอะดิงงอะดิแต่ว่าเขาไม่ได้วิ่งธรรมดาเขาแบบเอาอุปกรณ์อย่างงู้นอุปกรณ์อย่างนี้มาวิ่งเท่านั้นแหละ
หุย จม
ครับสิอ้าวเราเล่นอย่างนี้พี่จะเล่นไงต่อครับเนี่ย
แล้วที่ผ่านมามีใครทำได้ไหม
บอกเลยนะ พี่บอกฟ้าพาไว้เลย
อ่ะ
จำ
เฮ้ยแล้วเราจะทำได้เหรอ
เฮ้ยเขาทำไม่ได้ใช่ปะ แต่พี่อะวันเนี้ย prop จัดเต็มบอกเลยเขาทำไม่ได้แต่พี่อะจะทำโชว์ให้ดู
โมอีกแล้วค่ะ
วันเนี้ยพี่ขอสักประมาณ39พี่ก็เท่แล้วเท่แล้วภูมิใจในชีวิตแล้ว
ต้องรอดู
รอดูเลยครับผม
โอเค
เหมือนกระโดดลงน้ำ
หนูไม่ได้ ไม่ไหวค่ะทุกคน ขามันจุ่มไปแต่แรกหนาวเข้าจมูก
ไปเปล่า
จบที่29อีกแล้ว
จบไปแล้วนะครับ ชูนิ้วให้เลย แงะ <laughs> บอกเลยว่าไม่ควรทำตามนะครับผม
สนุก แสบจมูก
แต่วันนี้สนุกนะ
ใช่วันนี้สนุกมาก
เฮ้ย เราจะสนุกแบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าเราขาดสถานที่ดีๆแบบนี้
ขอบคุณนาวีสวิมมิ่งนะคะที่ให้พวกเราได้มาหาทำอะไรตลกๆที่นี่สนุกสนุกเย้
อย่าหาทำตามแบบพวกเรานะครับผม
<laughs>
ก็มาสระว่ายน้ำนะฮะ ว่ายน้ำกันสนุกสนานดีกว่านะครับผม
ใช
อ่ย่าไปวิ่งบนน้ำครับ ไม่ดีนะฮะ โอเค ก็ได้จากกันไปนะครับผม อย่าลืมติดตามพวกเรานะฮะ ได้ทาง
Pop TV
pops.tv นะครับผม หรือว่าจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราได้ที่พี
กด subscribe พี
ครับผม ขอตัวไปว่ายน้ำก่อนฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย